นักฟิสิกส์ชี้หากพหุภพไม่มีจริง เอกภพที่มีวิวัฒนาการชีวิตอาจไม่เกิดขึ้น คำถามหนึ่งที่นักจักรวาลวิทยาครุ่นคิดอยู่เสมอนั่นก็คือความเป็นไปได้ที่ว่าการขยายตัวครั้งใหญ่ของสรรพสิ่งหรือเหตุการณ์บิ๊กแบงซึ่งเป็นจุดกำเนิดเอกภพของเราอาจไม่ได้มีขึ้นเพียงครั้งเดียวณชั่วขณะสำคัญเพียงเสี้ยววินาทีเมื่อราว หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปีก่อน มีข้อสันนิษฐานทางฟิสิกส์ที่เชื่อว่า ในขณะที่เหตุการณ์บิ๊กแบงของเราได้ให้กำเนิดเอกภพที่มีลักษณะเฉพาะซึ่งก็คือมีวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์ต่างๆยังมีเหตุการณ์บิ๊กแบงอื่นๆที่ให้กำเนิดเอกภพคู่ขนานจำนวนมากหรือพหุภพเกิดขึ้นพร้อมกันด้วยโดยเอกภพขนานเหล่านี้อาจมีเงื่อนไขทางฟิสิกส์หรือกฎธรรมชาติแตกต่างออกไป ช่างเป็นเรื่องที่น่าสงสัยว่าการถือกำเนิดขึ้นของเอกภพหนึ่งเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตท่ามกลางพหุภพที่บรรจุเอกภพอื่นจำนวนนับไม่ถ้วน ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยก็ได้นั้นจัดว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือมีบางอย่างที่คอยกำหนดควบคุมอยู่กันแน่ ในทางกลับกันมีนักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งมองว่า แนวคิดเรื่องที่เอกภพของเราดำรงอยู่โดยเป็นส่วนหนึ่งของพหุภพอันไพศาลนั้นคือเงื่อนไขจำเป็นที่ช่วยสร้างความเป็นไปได้ทางสถิติซึ่งจะเอื้ออำนวยให้เอกภพของเราที่มีทั้งมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆมีโอกาสเกิดขึ้นมาได้มากที่สุด ศาสตราจารย์กิตติคุณมาร์ติน รีสนักจักรวาลวิทยาและฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ของสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่สนับสนุนแนวคิดว่าด้วยพหุภพได้อธิบายถึงประเด็นดังกล่าวในบทความที่เผยแพร่ทางเว็บไซต์ The Conversation เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาดังนี้ ศาสตราจารย์รีสบอกว่าสภาพการภายในเอกภพของเรารวมทั้งเอกภพอื่นๆถูกควบคุมโดยค่าคงที่พื้นฐานซึ่งเป็นปริมาณในธรรมชาติที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวอย่างเช่นค่าคงที่ฮับเบิลซึ่งแสดงการขยายตัว ของเอกภพด้วยอัตราเร่งค่าคงที่ความโน้มถ่วงหรือความเร็วแสงโดยแต่ละเอกภพจะมีค่าคงที่พื้นฐานไม่เหมือนกัน ก่อนหน้านี้มีการทดลองทางฟิสิกส์ที่ทำให้ค้นพบว่าหากเราเปลี่ยนแปลงค่าคงที่อันเป็นปัจจัยพื้นฐานในการให้กำเนิดเอกภพของเราเพียงเล็กน้อย ทั่วทั้งจักรวาลจะไร้สรรพชีวิตไปในทันทีดังนั้นข้อสันนิษฐานที่ว่าเอกภพของเราไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญเสียทีเดียวแต่มีกลไกที่สามารถให้คำอธิบายต่อสรรพสิ่งที่เป็นอยู่ได้จึงมีเหตุผลน่ารับฟังอยู่ไม่น้อย แต่การขยายตัวด้วยอัตราเร่งของเอกภพที่เกิดขึ้นอยู่ทุกขณะทำให้มีห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลบางส่วนที่เราไม่สามารถจะสังเกตการได้ไม่ต้องพูดถึงพหุภพที่อยู่ภายนอกหรืออยู่ต่างมิติกับเอกภพของเราด้วยแล้วนั้น ยิ่งไม่สามารถจะตรวจสอบด้วยวิธีการเชิงประจักษ์ได้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่าความไม่แน่นอนของกฎทางฟิสิกส์ ซึ่งเป็นภาวะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาของการกำเนิดจักรวาลนั้น สามารถเปิดทางให้เกิดเหตุการณ์บิ๊กแบงที่มีจำนวนครั้งเป็นอนันต์ได้ ซึ่งหมายความว่าจะมีเอกภพใหม่ก่อตัวขึ้นหรือผุดเกิดขึ้นคล้ายฟองสบู่ไปตลอดชั่วกาลปาวสาน ทฤษฎีสตริง ซึ่งเป็นแนวคิดที่มองว่าองค์ประกอบพื้นฐานของทุกสิ่งในเอกภพไม่ใช่อนุภาค แต่เป็นการสั่นในมิติเดียวของเส้นด้ายบางๆขนาดเล็กจิ๋ว ได้เสนอความเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะมีมิติอื่นๆ นอกเหนือไปจากที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว โดยมิติพิเศษเหล่านี้อาจแน่นอยู่ด้วยกันจนเราไม่สามารถรู้สึกหรือสังเกตเห็นได้ แต่การจับตัวเบียดชิดกันของมิติพิเศษในแบบต่างๆ สามารถให้กำเนิดเอกภพจำนวนมหาศาลที่มีกฎทางฟิสิกส์แตกต่างกันออกไปได้ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก หากพหุภพจะเต็มไปด้วยความหลากหลาย โดยสามารถให้กำเนิดได้ทั้งเอกภพที่มีวิวัฒนาการของชีวิต และเอกภพที่ปราศจากชีวิตอย่างสิ้นเชิง อันที่จริงแล้วมีผลการศึกษาทดลองที่ตีพิมพ์ในวารสาร รีพอร์ตเมื่อปี สองพันสิบเก้า ชี้ว่าการปรับเปลี่ยนค่าคงที่พื้นฐานทางฟิสิกส์บางตัวของเอกภพไปเพียงเล็กน้อย ทำให้โอกาสที่สรรพชีวิตจะได้ถือกำเนิดขึ้นมาลดลงจนเกือบเป็นศูนย์ อย่างไรก็ตาม การทดลองดังกล่าวพบความเป็นไปได้ที่มีอยู่น้อยนิดว่า อาจมีเอกภพที่เอื้ออำนวยต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต ได้ดียิ่งกว่าเอกภพของเราเกิดขึ้น แต่โอกาสที่เอกภพซึ่งไร้สรรพชีวิตจะอุบัติขึ้นนั้นสูงกว่าอย่างเทียบกันไม่ติด ความเป็นไปได้ที่หลากหลายของแนวคิดพหุภพทำให้นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่ม ออกจะไม่ชอบใจกับแนวคิดนี้เท่าใดนัก เนื่องจากความหวังที่จะพัฒนาทฤษฎีฟิสิกส์หรือแบบจำลองพื้นฐานทางจักรวาลวิทยาเพียงหนึ่งเดียว ที่สามารถอธิบายได้ทุกสิ่ง ต้องมาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง แต่เราก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า นักวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงควรจะเปิดใจให้กว้างต่อความเป็นไปได้ต่างๆ ซึ่งต้องใช้เวลาพิสูจน์กันยาวนาน เหมือนกับที่เราเคยใช้เวลานับร้อยปีกว่าจะทราบได้แน่ชัดว่า โลกไม่ได้เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ ศาสตราจารย์ รีส ระบุในบทความของเขาว่า การพิสูจน์ความถูกต้องของแนวคิดเรื่องพหุภพอาจต้องใช้เวลานานอีกหลายชั่วอายุคน เนื่องจากในปัจจุบันยังไม่มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีการชนอนุภาคในระดับพลังงานที่สูงอย่างมหาศาล จนสามารถจำลองการเกิดบิ๊กแบงได้ แต่เมื่อใดที่นักวิทยาศาสตร์สามารถค้นพบกฎทางฟิสิกส์ยุคแรกเริ่ม ซึ่งกำกับควบคุมชั่วขณะของการเกิดบิ๊กแบงได้ เมื่อนั้นเราจึงจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าพหุภพเป็นแนวคิดเลื่อนลอย ที่มีเพียงความเป็นไปได้ทางอภิปรัชญาหรือทฤษฎีที่เป็นความจริงแท้สากลทางฟิสิกส์กันแน่